ครับกับเรียน ท่าน ประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขต5ดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับขออนุญาตในการที่จะได้ แสดงความคิดเห็นต่อ รายงานสรุปผลการดำเนินการ ติดตามแผนการปฏิรูปประเทศ ประจำปี 2563 ซึ่งเล่มนะครับใหญ่มากท่านประธานครับ ที่หน่วยงานได้ นำมาเสนอ ให้สภาแห่งนี้ได้พิจารณา ท่านประธานครับเรื่องของแผนปฏิรูปประเทศเกิดจาก การกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 นะครับซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่พวกเราวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดว่า นะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย สิ่งที่ได้มีการกำหนดไว้นะครับ มองดูเหมือนว่าจะดูดี ว่าถ้าประเทศของเรามีการปฏิรูป ก็จะทำให้ พี่น้องประชาชนนั้น อยู่ดีกินดี ภายใต้การกำกับของสภาพัฒน์ในการที่จะขับเคลื่อนให้มีการปฏิรูปประเทศไทยของเรา แต่ท่านประธานครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศแผนปฏิรูปประเทศ นะครับ เราเฝ้าติดตามดูว่าสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากแผนปฏิรูปประเทศเนี่ย มีอะไรที่ เป็นตัวชี้วัดที่กำหนดนะครับที่ทำให้ บรรลุวัตถุประสงค์บ้างหรือไม่ ท่านประธานลองมองย้อนไปดูนะครับว่า กลไกที่จะทำให้แผนปฏิรูปประเทศประสบความสำเร็จ นั่นก็คือในส่วนของ ราชการ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมต่างๆ หน่วยงานองค์คาพยพทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับราชการ จะเป็นตัวกลไกในการขับเคลื่อนให้ประเทศนี้นะครับสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับพี่น้องประชาชน แต่พวกเราเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน ท่านประธานก็คงเห็นนะครับว่า ในสถานการณ์ปัจจุบัน จากปี 60 จนกระทั่งถึงปี 64 พี่น้องทุกคนนะครับ ที่อยู่ภายใต้การบริหารงาน นะครับของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อน กระทรวงทบวงกรมให้นะครับนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ พี่น้องร้องกันละงม เรียกร้องกันตลอดเวลา ว่า พวกเขาทุกข์ยาก ว่าพวกเขาลำบาก ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นท่านประธานครับ จริงๆแผนปฏิรูปประเทศจะประสบความสำเร็จ มันต้องเริ่มจากล่างไปสู่บนครับ ไม่ใช่เริ่มจากบนมาสู่ล่าง คำว่าเริ่มจากล่างไปสู่บนก็คือว่าต้องสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนสร้างความเข้าใจ ให้กับพี่น้องประชาชน ถามว่าวันนี้อย่าถามเลยว่าประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแผนปฏิรูปหรือว่ามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน ผมเชื่อว่าท่านประธานก็คงมีคำตอบที่อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเป็นยังไง หรือแม้แต่ในส่วนของ ข้าราชการผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ถ้าวันนี้ท่านประธานไปสอบถามว่าเข้าใจไหม ว่ามีแผนปฏิรูปเกิดขึ้นตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2560 จะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ผมเชื่อครับว่าท่านประธาน ว่าเกินกว่า50% คนที่เป็นข้าราชการ ไม่มีได้ความไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ คอยแต่ว่านายจะสั่งว่าอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ผมถามว่าแล้วอย่างนี้ประเทศชาติของเราจะพัฒนาหรือว่าเดินหน้าไปตามที่แผนปฏิรูปประเทศที่เขียนไว้อย่างสวยหรู นะครับว่า เราจะต้องร่วมกันดูแล ซึ่งในนี้มีการกำหนดไว้ทั้งหมดประมาณ12ด้านนะครับที่เกี่ยวข้องกับ พูดง่ายๆว่าที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน แต่ถามว่ามีแผนไหนสักแผนไหมนะครับ4 ปีแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จ ล่าสุดท่านประธานครับโดยเฉพาะเรื่องแผนปฏิรูปการเมือง คณะกรรมการที่มากำกับดูแลเรื่องแผนปฏิรูปการเมืองเนี่ยครับ เพิ่งมาตั้งกันครบท่านประธานครับ แล้วถามว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับการเมืองมันจะเดินหน้าไปได้ไหม มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแม้แต่กรรมการเนี่ยนะครับเพิ่งมาตั้งกันได้ครบเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง ระยะเวลาในการกำหนดแผนผ่านไป3 ปีเพิ่งมีกรรมการครบอย่างนี้นะครับมันจะถือว่าเป็นการปฏิรูปได้ยังไงท่านประธานครับ หาคนมาทำงานในการที่จะขับเคลื่อนของแผนยังยากเลยและถามว่ากระบวนการในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแล มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นท่านประธานครับกระบวนการในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบท่านประธานครับ ผมอยู่กรรมาธิการปปช.ของสภาผู้แทนราษฎร เรื่องร้องเรียนเข้ามาเยอะมากในส่วนของการนะครับ ประพฤติผิด นะครับ ทุจริตประพฤติผิดทุจริตประพฤติผิดมิชอบ ซึ่งชี้ให้เห็นนะครับว่า ยิ่งนะครับกลไกการตรวจสอบโดยเฉพาะสภาซึ่งถูกกำหนด ไม่สามารถให้เรียกผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจง เขาไม่สามารถมาได้เพราะว่ามีกฎหมายบังคับ ยิ่งทำให้กลไกการตรวจสอบยิ่งยากและล้มเหลว ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า ถึงเวลาที่นะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและจะต้องมีการแก้ไข ให้มีการคานอำนาจในการติดตามตรวจสอบได้อย่างแท้จริง ใครไม่มาเหมือนกับรัฐธรรมนูญปีนะครับ50นะครับ มีบทลงโทษจำคุก ไม่มาให้ข้อมูลแต่ปี 60 บอกว่าไม่จำเป็นต้องมานะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับกลไกการทำงานของสภาเองก็ไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างนี้มันจะนำไปสู่การปฏิรูปได้อย่างไรยังก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานฝากไปถึงนะครับสภาพัฒน์ได้ร่วมกันในการพิจารณาเพื่อที่จะได้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาหรือว่าการปฏิรูปอย่างแท้จริงขอบคุณท่านประธานครับ